สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นคืนที่2ตอนนี้เราจะไปไหนกัน
จะไปกิน บุฟเฟ่ทะเล
โอ้ที่ร้านอะไร
มา ร้าน อะไรอ่ะ
อะไรวะหน้ามัวหน้าหม้อเลย
นัวหน้ามอ
นัวหน้าหม้อนัวหน้าหม้อนะครับ
นัวหน้ามอหน้าหม้อ
ตอนนี้ เราก็บรรยากาศยามค่ำของโรงแรมนะครับผม
หม้อหรือมอ
เดี๋ยวเราก็จะไปทานอาหารเย็นกันนะครับ ไป อุ้ยฝนตกตัวนี้ตอนเย็นนี่ ในรถเราคันไหน คันนี้ไหม
นู่น คันนี้แหละ
<laughs> นู่นคันนู้นครับคุณอย่ามั่วนะครับ เราจะไปเจอกันเลยครับผม นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะครับ นัวหน้าหม้อบุฟเฟ่ทะเลเผานะครับ หัวละ259 บาท นี่นะครับโอ้โห ครับมีส้มตำด้วยนะครับ
ตรงนี้เนาะ
โอ้โหนี่ครับ หอย เนย ปูดองน้ำปลาก็มีนะครับ โอ้โห กุ้ง หมึก ปูนะโอ้โห ดูนะครับ เพียบเลย หอยแมงภู่อู้หมึกตัวสดๆนะครับมาดูอาหารกัน โอ้หมึก หอยหวานนะครับ ปลา ทูน่าปลาทูน่าก็มีนะครับโอ้โหหมึกนวดหมึกนี้259 บาทถือว่าคุ้มมากๆนะครับ โอ้สไลด์ โอ้โหไส้หมูไส้หมูหมูหมักซี่โครงมีหมดนะครับทุกคน โอ้เราเป็นผักนะครับ เห็ดมีทุกประเภทนะครับโอ้โหดูนะครับเห็ด เพียบเลยเห็ดสาลงสาลาย โอเคเลยครับ ก็จะเป็นของหวานนะครับ สลัดผักก็มีนะครับสลัดผัก โอ้น้ำจิ้มดูน้ำจิ้มครับ จิ้มแจ่วน้ำจิ้มหมูน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มสุกี้มีหมดนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนที่นี่ก็ใช้เตาถ่านเลยนะครับโอ้โหทั้งหม้อ ปิ้งย่างแล้วก็หม้อสุกี้นะครับ กระทะทองแดงนะครับโอ้โหสุดยอดเลย นี่นะครับทุกคนนี่ตักกุ้งมาสดๆเลยเอากุ้งใส่ด้วยกุ้งใส่ด้วย สดๆเลยนะครับน็อกน้ำเย็นมานะครับนี่ร้านนี้นะครับบรรยากาศลูกค้าก็ เยอะเลยนะครับเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันศุกร์นะครับ นี่นะครับ โอ้มีส้มตำด้วยเนาะนี่นะครับกุ้งสดปูสดๆนะครับ กับภรรยาของเราวันนี้พรุ่งนี้ก็จะครบรอบแต่งงานแล้วนะครับทุกคน
ขอเคลียร์น้ำนะ
โอ้โหนะครับมาทะเลต้องจัดนะครับซีฟู้ดนะครับหนักๆนะครับ ดูไอ้หมึกหนวดนี่ดิ หยิบมาดูดิ นั่นนู่นหมึกหนวดนะตัวใหญ่ไหมดูหนวดลูกครับโอ้โห ใหญ่มาเริ่มเทิ่มเลยครับ นี่ครับ น้ำนี่บุฟเฟ่ไหม ไม่เนาะโอเคมาได้มาชิมกุ้งให้ดูกันทุกคนมา
แค่นี้เหรอ
กุ้งนี่นะครับ สดไม่สดดวนเลย เป็นสดๆเลยนะครับ ร้อนเลย โอ้โหร้อนว่ะ ไม่เป็นไร
ตักออกใส่จานไว้ก่อนไง
มา โอ้นี่ไหม้แล้วไหม้แล้ว มาไม่ต้องปอกเปลือกแล้วครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่นะครับทุกคน ลุย น้ำจิ้มเด็ดมากครับอร่อย เลย โอเคเราขออนุญาตทานก่อนนะครับผม เฮ้ย นี่ครับกุ้งก็เริ่มสุกแล้วนะครับทุกคน อ่ะชิมกุ้งหน่อยชิมกุ้งหน่อย เปิดไมค์ก่อน นี่ครับย่างครับ ได้ทีแล้ว ชิมซีฟู้ดเลย บอก เอามาเย็นก่อนเนาะ โอเคเราก็ได้ทานอิ่มกันแล้วทุกคนไป กลับกันที่โรงแรมดีกว่านะครับโอ้มีขนมจีบด้วยลืมนะครับโอ้
อืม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 
ระวังระวังระวัง <laughs> นี่นะครับ หน้าหม้อนะครับ นัวหน้าหม้อ โอ้โหอิ่มเลย ร้านอะไรนะนัวหน้าหม้อลืม
นัวหน้าหม้อบุฟเฟ่ทะเลเผา
เป็นไงบ้างอร่อยไหม
ใช้ได้
โอ้ดูพุง
กินเยอะ
โอ้พุง
กินเยอะจนพุงออก
<laughs> กินเยอะพุงออกเลยนะคุณนี่
<laughs> กินเยอะ
สุดยอดเลย
เยอะโม
มาโอเค เดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้เช้าเนาะ
พรุ่งนี้ไปเล่นน้ำ
โอเค